ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวนนะครับชาวสวนทุเรียนคนที่คิดจะปลูกทุเรียนกันมือใหม่นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับใบเหลืองร่วงอย่างนี้เกิดจากอะไรนะครับเกิดจากใบหมดอายุหรือเกิดจากโรคอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ ครับใบทุเรียนโดยธรรมชาตินะครับก็จะประมาณสัก สี่ห้า เดือนก็จะหมดอายุไปนะครับเมื่อมีอายุได้ สี่ห้า เดือนเขาก็จะเหลืองร่วงเป็นไปตามธรรมชาติของเขานะครับ แต่ใบเหลืองร่วงชุดนี้นี่เป็นไปตามธรรมชาติหรือไม่นะครับก็จะมีนะครับเพื่อนๆจะมีโรค เชื้อรานะครับเชื้อราที่แจมมาด้วยนะครับนะครับเป็นใบ เกิดขึ้นจากการมีเชื้อราด้วยแล้วก็การทิ้งใบก็จะอาจจะไวกว่าปกติสักหน่อยนะครับเพื่อนๆอาจจะไวกว่า ปกติอ่าใบจะอยู่ สี่ห้า เดือนอาจชุดนี้อาจจะอยู่ประมาณสักสามเดือนนะครับเนี่ยครับก็มีเชื้อรามาแจมๆด้วยนะครับ สาเหตุที่มาเราก็รู้นะครับมาจากอากาศที่ปิดนะครับเพื่อนๆครับอากาศที่ปิดฝนตกอย่างหนักนะครับ จึงทำให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยครับใบออกชุดใหม่ยอดออกชุดใหม่แล้วใบเดิมก็มีพอนะครับมีพอเพียงพอที่จะเลี้ยงยอดชุดใหม่ไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ การที่จะดูแลประคับประคองเขาไปก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นโรคเชื้อรา แบบนี้นะครับนี่ครับ จะร่วงไปโดยอาจจะไวกว่าปกติสักหน่อยนะครับแต่เมื่อเขาออกยอดมาแล้วนะครับเมื่อเขาออกยอดมา ได้สวยงามแล้วเนี่ยเรื่องที่ต้องกังวลก็ไม่ต้องมากนะครับเพื่อนๆครับถ้าออกยอดได้อย่างนี้นะครับก็สบายๆไม่ต้องกังวลอะไรมากครับครับเพื่อนๆครับก็เปรียบเสมือนคนเป็นหวัดนะครับนะไม่ถึงกับเป็นไข้หนักอะไรนะครับก็เป็นหวัดช่วง อากาศเปลี่ยนแปลงช่วงฤดูฝนต่อฤดูหนาวก็จะมีอาอากาศที่เปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันนะครับก็เป็นหวัด เปรียบเสมือนคนนะครับก็เป็นไข้เป็นหวัดนิดหน่อยไม่ถึงกับเป็นไข้รุนแรงอะไรยาไม่ต้องกินก็ได้นะครับ กินข้าวได้กินอาหารปกติอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ผ้าใช้อะไรห่ม ดูแลตัวเองไปสักพักเดี๋ยวก็หายไปเองนะครับผมก็เปรียบเสมือนทุเรียนก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ ครับที่สิ่งที่สำคัญนะครับคือต้องรักษายอดชุดนี้ให้ได้นะครับยอดชุดที่ออกมาใหม่นะครับยอดใบชุดที่ออกมาใหม่ใบที่จะออกมาใหม่นี่ต้องรักษาให้ได้จากโรคแมลงต่างๆนะครับ สำคัญที่สุดนะครับบ้านผมนะครับเพื่อนๆเพี้ยครับเพี้ยไฟจะ ค่อนข้างจะรุนแรงที่สุดนะครับเขตบ้านผมนี้ อย่างโรคอื่นนะครับโรคอื่นที่ทางพี่เพื่อนๆภาคใต้นะครับได้ลงคลิปมาให้ดูนี่แต่ละโรคนี่โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับทางภาคใต้ครับแต่ทางบ้านผมนี่ก็เป็นนอกเขตพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนนะครับก็เรื่องโรคเรื่อง แมลงต่างๆนี่ก็ยังยังไม่หนักนะครับไม่เหมือนกับภาคทางภาคใต้นะครับเพื่อนๆลงมาให้ดูนะครับที่ของภาคใต้ก็จะ อยู่ในเขตพื้นที่ทุเรียนเยอะนะครับการระบาดของโรคก็จะรุนแรงและรวดเร็วนั่นเองนะครับ เปรียบเสมือนโควิดนะครับเพื่อนๆตอนนี้โควิดระบาดอยู่เชียงใหม่ผมอยู่ปากช่องต้องกลัวไหม จริงๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับการต้องการการระวังก็คือ การป้องกันการระวังก็คือการฉีดยานะครับการฉีดยาอย่างนี้ผมก็จะฉีดอะบาเมกตินนะครับเพื่อนๆฉีดอะบาเมกตินไปประมาณสักเจ็ดวันแล้วก็ฉีดสลับด้วยคิงพัดนะครับคิงพัดซึ่งเป็นสารชีวพันธุ์นะครับของ คิงโชบุนั่นเองนะครับก็จะป้องกันการดื้อยาของโรคแมลงต่างๆนั่นเองนะครับผมก็จะใช้สารเคมีหนึ่งครั้งแล้วก็จะใช้สารชีวพันธุ์หนึ่งครั้ง เพื่อจะรักษายอดรักษาใบชุดใหม่ให้ดีให้ดีนะครับให้แข็งแรงเพราะว่าใบชุดเก่านี่อยู่กับเราไม่นานแน่ๆนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะร่วงไปใบพวกนี้นะครับเมื่อใบชุดชุดเล็กเนี่ยออกนะครับเมื่อออกกลางใบดาบ เข้าสีเพสลาชุดนี้ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับผมดูแล้วนะครับเพราะว่าใบค่อนข้างจะเอ่ออ่า มีปัญหาเยอะอยู่มีปัญหาเยอะอยู่แต่ก็เป็นโรคเชื้อราที่เรารักษาไม่ได้นะครับนะเป็นสาเหตุจากการเป็นเชื้อราคือเรารู้นะครับเรารู้ว่าสาเหตุจากเป็นอะไรแล้วก็จะรักษาได้ถูกจุดนั่นเองนะครับ นี่คือสาเหตุจากฝนที่ตกหนักๆนะครับที่ พายุ และก็ไม่มีแสงแดดมาประมาณทักยี่สิบกว่าวันนะครับซึ่งบ้านผมไม่เคยเจอนะครับผมเกิดมาเพิ่งเคยเจอครั้งนี้นะครับที่ว่าไม่มีแดดและฝนตกต่อเนื่องยี่สิบวันนะครับปากช่องก็ทะล้นทะลักนั่นเองนะครับ ปกติเนี่ยฝนพายุหนักๆก็จะโดนประมาณสามวันนะครับสี่วันที่ไม่มีแดดแต่ชุดนี้นะครับยี่สิบสองวันนะครับทำไมผมถึงรู้เพราะว่าเดินทุกวันนะครับสงสารทุเรียนนะครับไม่มีแดดเลยและฝนแทบจะไม่หยุดเลยนะครับทั้งยี่สิบสองวันนั้น ปากช่องก็จึงได้ท่วมออกเป็นข่าวดังไปในช่วงน้ำท่วมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าโรคตัวนี้นะครับเขามาจากอะไรนะครับไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่รู้ สิ่งที่สำคัญสุดเราต้องรักษาใบชุดใหม่ครับเพื่อนๆนี่นะครับออกมาแล้วครับใบชุดใหม่บางต้นก็ออกใบชุดใหม่มาแล้วนะครับนี่ครับ ต้องรักษาใบชุดใหม่เอาไว้ให้ได้ก็คือการฉีดยา การป้องกันโรคเอาไว้ให้ได้เพื่อจะให้เขาได้มีพลังนะครับใบใหญ่ใบโตนะครับเนี่ยถึงจะใบเดิมจะเป็นโรคแต่ใบชุดใหม่ก็ออกได้สวยมากๆนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นการรักษาใบชุดใหม่ผมก็จะใช้วิธีการดูแลรักษาช่วงนี้ก็คือการ ใช้ไตรโคเดอร์มานะครับโรยรอบโคนใช้ไตรโคเดอร์มาโรยรอบโคนให้เขาเลยแล้วก็เอาฟางเอาหญ้ามาคุมไว้แล้วก็ ให้น้ำนะครับให้น้ำลดการให้น้ำลงนะครับจากจากการให้น้ำ สิบห้านาทีก็จะลดมาเหลือสิบนาทีหรืออาจจะเจ็ดนาทีอ่ะครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับเพราะว่าโรคตัวนี้เกิดจากความชื้นสูงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราแก้ไขโดยการให้ความชื้นน้อยลงครับทำความชื้นให้น้อยลง เนี่ยนะครับใบชุดใหม่ก็จะสวยๆนะครับถ้าเราดูแลได้นะครับเดี๋ยวใบชุดนี้แข็งแรงเขาก็จะออกยอดชุดใหม่โดยที่ไม่เป็นโรคเป็นอะไรนั่นเองนะครับ การให้ปุ๋ยก็ผมก็เป็นคิงโชบุนะครับคิงโชบุ ช่วงนี้ก็จะเน้นไปที่คิงโชบุนะครับเคมีก็หยุดหยุดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจะรักษาอาการ ช่วยโรคเชื้อราเขาก่อน ก็จะใช้ไปที่คิงโชบุเน้นไปที่คิงโชบุก่อนนะครับเน้นไปที่ชีวภาพก่อนนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับไม่ต้องหนักใจอะไรมากนะครับทุเรียนเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับก็เหมือนเราเองนะครับเป็นไข้เป็นหวัดนิดหน่อยไม่ต้องไปกินยาหรอกครับ ทุเรียนก็เช่นกันนะครับให้เขาช่วยเหลือตัวเองเราก็ช่วยเขาได้อ่าอะไรช่วยเขาได้เราก็ช่วยเขาไปก่อนนะครับอีกอย่างผมก็ยังไม่มียาเชื้อรานั่นเองนะครับไม่มีแมนโคเซป อ่ามันจะมาฉีดนะครับไม่มีเอ่อ อะไรล่ะอีกตัวหนึ่งนะครับยาเชื้อราผมก็ดูอยู่นะครับเพื่อนๆว่าจะซื้ออยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะปล่อยปละละเลยอย่างนี้หรอกครับนะครับแต่ตอนนี้ก็พอจะเข้าใจได้ว่าเขาเป็นจากอะไรแล้วเราควรจะรักษายังไงนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับไม่ต้องกังวลมากนะครับแต่เอากันเอาใจใส่กันดูแลก็จำเป็นที่จะต้อง อ่าไปข้างหน้าว่าเขาจะเป็นอะไรต่อไปนะครับ ครับเป็นความรู้เพียงเล็กน้อยนะครับสวนสะสมก็เอาได้ได้เอานำมาฝากเพื่อนๆนะครับเผื่อบางคนปลูกทุเรียนมือใหม่ก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณนะครับ สวนสะสมวันนี้สวัสดีครับ